สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สบายดีน้อง
แม่น้อยก็ได้มาฮอดเพื่อนฮอดซานเลยเด้อพี่น้องเด้อ อากาสิฮอดบางใดนี่แหละเลยอันแว ตลาดเซโน เฮาแบบเฮาเดินเฮาเดินทางเมื่อยเนาะ ก็เลยคิดอยากกิน หมูจุ่มใส่ หมูจุ่มแล้วก็อัน แม่เฮาสิเฮ็ดแจ่วกะปิหมูจุ่มแล้วก็
แจ่วกะปิ
อันนั้นนั่นผักพร้อมเนาะเขาเพิ่นยังล้างผักล้างหมี่อยู่น้องทอง
อืม
น้อง
น้องลุงก็มาหลินนำเออนัดพี่น้องเลย
น้องลุงสบายดีลูกป้าได้ลูก ใส่สุดโกโกวาค่ะพี่ เด้
น้องหมุกก็ใส่ได้ไหมเอ่ย
อ ใส่หมดแล้วเด็กน้อยเนาะฮิตกันฮิตสุดอันนี้เนาะ เห็นเขาออกคลิปว่าเบิ่งเบิ่งแม่ แม่สิเฮ็ดมันเป็นขันเป็นขันให้หลาลูกเด้อ ซื้อหมูมาโลหนึ่งพี่น้องเลยหกสิบห้าพัน
อ้าโลหนึ่งมัน
โลขีดโลหนึ่งนั้นหกสิบ หกสิบแล้วมันโลหนึ่งขีดนะเขาเลยคิดหกสิบห้าพันเขาคิดเอา เลยซื้อมาหักเฮ็ดเฮ็ดเอาเครื่องเดียวพอแหละเอากับบริเฮ็ดเอาเมดดอกนี่เด้เหลืออยู่พี่น้องเอ้ยไปกินคาบเลยหกสิบห้าพันพอดี
ทางนี่หรอแม่น้อย
แม่นแม่นนี่เออแม่นนะลูกเฮ็ดนั่นแหละ เฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละ แล้วก็สีมะเขือแดงนี่ มะนาวกระเทียมก็สิตำแจ่วกะปิ แล้วก็ดาดใส่อันนั้นหม้อไฟฟ้าเฮาแหละ แล้วก็คุยกับแจ่วกะปิอันนี้ฮะมันบ่แม่นสิ้นดาดเขาดาดหมูคุยแจ่วแจ่วกะปิได้อันนี้ได้บ่แม่นแจ่วสิ้นดาดมันบ่แม่นสิ้นดาด
กะปิ แม่นถ้าบ่ใส่มามีแต่บ่ได้ใส่แจ่วจินดา
อืมบ่ใส่มันเลี่ยน เลี่ยนพี่น้องเอ้ย เอาไว้ น้ำก้อนเขาบ่ได้ขายเมื่อคืนนี่ฝนแห้งบ่ลูก
โดยเฮาละย้านไฟดับอยู่แม่เฮาอยู่เรือนสองคน
หืมไฟบ่ได้ดับ เอาเออเพิ่นอยู่เฮือนสองคนกับเป็นไข้ซ้ำแน่นี่กะ เขาไผกับไข่หลายเดี๋ยวนี้มีแต่คนเป็นเจ็บเป็นไข้เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว แม่น้อยนี่ก็ไข้แน่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละไข้แบบวังสองสามมื้อแล้วเจ็บคอเจินอยากตาย ข่อยก็เจินอยากตายลูกเอ้ยนี่เด้ยาแม่ก็นี่เด้เอ้ยยานี่ดีไว้เด้อ
เฮาก็เจ็บคอแม่ เฮาสิกินยาดีเจ็บคอนำเจ้าแหละ
เออกินรสสีเหลืองนั่นนะแม่เด้ออุ้ยดีเลยได้แม่นะนั่นเอ้ยดี นี่ อันนี้แก้อักเสบพี่น้องเอ้ยนี่นะ
เฮากินอยู่นี่
อันนี้นี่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 ยาสีเหลืองๆนี่ดีไว้ดีคักดีแน่เฮ้ยแม่ฮะ ดีแล้วไข้แน่แล้ว คันคออยู่ดอกดอกไอนี่เด้ยาสีเหลืองนี่ อืมอ่านมันอ่านว่ายังก็ แม็กซี่โค แม็กซี่โค ดีไว กับแก้ แก้อักเสบ กินคู่กัน
เฮาไปซื้อแล้วพอนะละว่าอันเดียวกันแต่แบบ
พุ่นห่านนั่นพุ่นมีบอมันมันมันคนละอย่างกันลูกเอ้ย
บ่
แมน ได้ประเพ็ดเด้อล่างเพชรนะครับได้กระเทียมมาเลยไปเอาแล้วเอาโคกมามาขอขอสิ เฮ็ดเจียวกะปิ ก็เลยเอาหม้อกระทะมาเนี่ยกันดาดกันนี่แหละ ไปปิดไปก่อนไป
แม่น้อยเพิ่นก็สิเฮ็ดแจ่วกะปิเด้อจ้า
พริกกะปิจ้ะพี่น้อง พริกกะปิ อ่ามันสิบ่ได้เลยตำอยู่หลุมเนาะ
ทำบัดนี้ ยัง
มันก็นั่นน่ะ
เฮาก็ใส่แจ่วกะปิ ใส่กะปิพี่น้องเอ้ยบ่ผิด
มีบ่ของไทยของเฮา สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> พักหนาวเปิดกล้องก็เลยก็มาบอกได้
<laughs> จัก
แม่น อันเยอะเย่น้องเอ้ย
กินหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อเพิ่มไขมันเพิ่มความอ้วน
หมูจุ่ม
ทางนี้เพิ่ม
แจ่วกะปิได้พี่น้องไว้เฮ็ดแจ่วกะปิเอาเนาะ มันจากบ่เลี่ยน
เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มวิตามินให้ตาเม เอาลูกกิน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 
อันนั้นว่าลูกย่อเด้ลูกคินย่อบ่เด็กๆนะ
หนาว
คนน้อยออกนมบาดได้ยังลด
คนน้อยออกนมก่อนแล้วจังลดอ้นเอ้ย
อะโกยีกู
คันแม่นว่าเฮาลดนี่น้ำนมก็สิบ่มี
เออ บ่มีแท้ได้
มันจ่อยเด้จ้ะ
แน่แหละเอา เอายื่นไหมลูก
อย่าเอ
สุกแล้วบ่เอา เอาเลยอ้นเด้อสิ ตักอันยำครับ วันถอดเสื้อ ก็จิ้มเอาเลย ไพ่เขาคอยเนาะมันเป็นอย่างวะเพิ่นว่าเขา
จ้ะ
เขาห่อนใจบ่ ใจห่อนอยากกินนะ มาฮอดกับเมื่อยพี่น้องอยากกินแบบ
เรามีแต่รางมื้อนั้นเราเอารางมา
สดฮ้อนๆ ลังเฮานั่นมันมีหาลังหกลังทางลังของอัน แม่เฒ่าอะไรครับลังของยายอันน่ะกับ
เจอจากรางหนึ่งสองสาม
ลังหนึ่งเด้ ห้านนั่นนั่นค่อย
สี่ห้าราง
เขายังไม่ได้ไปคืนเราอยู่ในห้านนั่นนะ ห้านสาวอ่อนจันทร์นะ ตั้งแต่พุ่นพุ่นแล้ว
มีหารางตัวนะ
จะสิกินอ่อน
ขาไปเฮาทาบอกอันนั้น
เอา
อันกวดเบียร์ค่ะ
เอาชาวแปงหันมีร่างเดียวอืม
มีรางหนึ่งแม่ เอาไปคืนแล้วรางแล้ว
อืม ขวดเบียร์นั่น คนไปแต่เฮือนเฮาพี่เนาะ
แม่น
เอาซื้อเถอะ
ถูกต้องแล้ว
นี่แหละกับ หกหก
บอกของเราหัน
หกสองกับสิบสองเนี่ยลังหนึ่งเนี่ย
มีมีแต่เอาใส่เต็มลังของเราแล้วก็แล้วของเรามีลังเดียว
เออเราไม่ได้มีขวดเลย
ขวดที่เหลืออะไรทั้งพี่เบิด
เขาไปถามเลยว่าเขาสแปมเลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ ให้ ให้ทองถือลังไปเก็บเลยอันนี้ก็ เราเอาไปบางไดนี่ก็หกขวด
รางเขาก็เต็ม แม่
เอาไปบางไดนี่ก็หก
มันเลยค่ะเออ
ก็อยาก ขาอ่อนเออน้องอยากอันอะไรให้น้องนั่งตัวเออ
อยากนั่ง
เออ
ให้น้องนั่งตัวลูกน้องอยากนั่งนั่น
ไม่ได้เอาหนังเลย รถค่าอ่อนอันไหน
โอ้ยแซ่บพี่น้องมาเด้อ
มันฮอดไงเนาะ
น้อยเราขายเบียร์พี่น้องเอ้ย
ขายเบียร์เด้อพี่น้องเอ้ย
ให้ คนเห็ดเวียกเมื่อยเขาจะกินคู่มื้อ
สั่งเขากินเนาะ เรียกเมื่อยเขากับ
กินคู่มื้อ
แก้เมื่อยนี่ ไม่ได้แค่นี้เลย เดี๋ยวขวดขนาดนี้สิบสองขวดได้นี่หกสองกับสิบสองก็ได้นะก็แม่นของเฮาแหละนะครับ
อืม แม่นเหรอ
นะที่ว่าของเขาแปลงนั่นเราเอามาแต่ไซของเขาแปลงเราไม่ได้ขายเบียร์คือเฮา
ตอนนั้นก็มือนั้นก็บักหลายทั้งมือ
เราแห้งบ่ค่อยกินเบียร์เออ
มือซื่นนี่ก็
เดี๋ยวพอสิไปเอาดอก
เจ้านะไปโหลดพ่อใหญ่ไปโหลด
อืม
เธอเคยพำบอก ไม่มีนะคะ
มานอนขายเบียร์ด้วยพี่น้องเด้อขายเบียร์กับน้ำก้อนก่อน
ในเฮือนก่อนน่ะแม่ยังดอกไปซื้อเลย เอาลังมานำเลย
เออแม่นเลย
เลยบ่ได้ไปคืนเอาเงินจะเขื่อ
แล้วแล้วเลยเนาะ
แล้วเลยลังเบียร์ในเฮือนน่ะ
อืม อืม
อืม
น้องนัดเออ
แบบซื้อแล้วเขาให้
เออรถลูก
ประจำลังเขาได้สามสิบพัน
สักสามสิบผมบอก แม่นแล้วเนาะ แพงอะไรเนาะ
สามสิบได้
อืม
ถ้าให้บวชยัง
อืม แล้วก็บ่ได้ไปส่งเลย
อืมลังสิบไปพันบ่แม่นบ่
สามสิบห้าเหรียญ
อืม คือเอาได้เงินสามสิบพัน
แมน
ยัง
ก็ได้ลังละอย่างเออลูกกู
พูดลงไหลแม่
ตาเขายังบ่อยากนอนในเบิ่งตาเขา มาเด้อพี่น้องเด้อ
สองแล้วอยู่ในเฮือนน่ะมีสี่ ของเจ้าบ่
ของค่อย ลังของค่อยเด้อของแม่ค่อยเอาให้ค่อยนี่ลังนึงก็
ของของเจ้ามีจักลังของเบิด
มีเจ็ดลังทั้งหมดน่ะ ของค่อยเอเองนั่นหาลังแล้วก็อันของแม่ค่อยในอันนึงแล้วกับของอันในห้างนะเขายังบ่ได้ไปส่งแล้วเขาก็กำเงินคือเจ้าแหละ
เลยบ่ได้ไปส่งเลย
เออเลยบ่ได้ไปส่ง
ทุน
ชุกอะไรเนี่ย
ปล่อยให้ให้เก็บไปมันโหเพื่อน
อืม
ไปเอาเนื้อนกว่า
อืมลายกระดอก
อืม
น้ำเย็นอะไร โอ้ฮอนทนๆได้บัดนี้ขึ้นมาได้บัดนี้เนาะ เริ่มขึ้นแล้วได้เนาะ เผ็ดแห้งบ่
เผ็ด
มันแก่ข้าวเขาเลยใส่เผ็ดเผ็ด
เผ็ดอันนี้คักเลย
เนาะ เอากินหมูกระทะเอาต้องเผ็ดเผ็ด เจียวกะปิเอาแบบจุ่ม
ปากเวอร์พี่น้องเอ้ย
จุ่มใส่แจ่วกะปิ
พอเงินเดือนออกเลย
อืม
อะไรเนาะปันไดเนาะ
เช้าสองแล้ว พอเห็นพอแต่ค่ารถซื่อๆ
เงินในเงินแปดแสน
อืม เห็นยังแน่
ซื้ออย่างนั้นจริง ของโทรทัศน์ไง ของ
มันเพบ่ของเจ้าฮะ
โอเค
อืม
ของโทรทัศน์ก่อน
อ่าบ่ได้เบิ่งมันเพ
แสนห้า
เออ
แสนห้าเอามาบ่ได้คือเก่า
ฮะ เอาก็คือว่าสั่น
บ่ได้คือเก่ามืออื่นบ่ได้เอาไปให้มันเบิ่งใหม่
ห้านแล้วจะบ่ชม
ในตลาดเด้หน้าตลาดเนี่ย โอเค
เฮ็ดได้ใจอยู่แล้ว
ซื้อกระจอกกระแจกข่อยแล้วข่อยซื้อสั้นนะแน่ข่อยซื้อมาแหละ
อืม ซื้อแล้ว
เอามางมถ้วย
อืมแล้ว ซื้อบ่ได้ก็มันเป็นของเฮือนของจานเฮา
มันเป็น
วางนั้นก็ง่ายเนาะ
ซื้อเลยซื้อเลย
เอาเด้กินกินไหม เอาลงมาใส่ไปเลย
โอ้ยก็ให้มันบ่สอน
มันสุกคักๆก่อนมันจะแซ่บ
ออกเงินที่จบ
อืม เออมันเผ็ดหลาย แสดงว่าคนใส่มันเผ็ดหลายผลเนาะ
บ่ มันเป็นน้ำซุปข่อยซื่อ
มันบางเลยเนาะเขาตัด ไอ้และไข่เละอ้นนะ ทุบใช่ไหม จะไปซื้อให้ลูกแซะหนึ่งไข่นะ
เออเขาก็สิไปซื้อน้ำเจ้าค่ะ ไป สระผมนี่เนาะ ซื้อไข่เลยคนละแกะ
อืม ซื้อไข่เลยคนละแตะ เราไปสระผม
เอาเงินน้ำอุ่นน้อยก่อนเลย
เอาใส่บางอัน เงินเขาใส่อันของบอมบอกภาพใส่โอนเขาบัญชี
เออเอาเงินเงินสด
เออ
เอาเงินอุ่นน้อยก่อน บัตรข่อยเอาไปได้อีก
อืม มันมาเจ้าถืออะไรอย่างมา กดบ่ได้เนาะของเจ้าเนาะ
มันบ่ได้ โอนใส่ของโอนเลยโอนเอาเงินให้ข่อย
อ๋อ เอาอย่างน้ำข่อยก่อนก็ได้ข่อยใส่นี่เจ้าหกแสนพอดีเป็นล้านหนึ่งก็เหลือล้านหนึ่ง นั่นสี่แสนนั่นเอาเนาะ
ก็ได้ อืมเอาเงินก็ได้
เออ เอาเลยเอาไหม บ่วงมันบ่สอดบ่น
ไม่ได้มันจะไปสอบเรา
เป็นหนี้กันก็ใช้หนี้กันพี่น้องไหม
อืม
บ่มีก็ยืมกันไปยืมกันมาแล้วเนาะอ้นเนาะ
อืมยืมกันไปยืมกันมา
เออคันเทียนใดเฮายืมคนอื่นเฮาก็
ยืมบ่ได้ดอก
ยืมอันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ยืมบ่ได้นอกจากสองหลังคาเฮือนนี่แหละพี่น้อง
นอกจากสองหลังคาเฮือน ยืมบ่ได้ได้คนอื่น
ยืมคนอื่นบ่ได้เลย
เอาคันเราเป็น
คันแม่นว่า
ตายเดี๋ยวก็มีแต่เฮาแล้วเนาะสองหลังคาเฮือนนี่ได้
สมมุติว่า เฮาตายเฮายืมเจ้าบ่ได้ก็คือจบ
เออแนวมันได้ข่อยคือกันแล้วกันตายข่อยยืมเจ้าบ่ได้ก็คือจบข่อยก็
อีหลี บ่มีเลย บ่มีหม่องที่อันอ้าปากยืมไผได้อะนะ
อืม ยืมเขาบ่ให้เนาะไปซื้อมา ยืมยืมกันไปกันมาสองของหลังคาเฮือน
อืม
ข่อยก็ยืมเพิ่นน้องอ้นข่อยก็ในช่วง ว่าสิขายเครื่องให้กัน
บัดยามบ่มีก็บ่มีได้พี่น้องเอ้ย
ไปขายคำลูกได้ สองสลึง
ปิวแล้วบ่ ค่อย
ปิวแล้ว
โอ้ย
ยืมยืมใส่แขนของน้องนัดสองสลึงหนึ่งดอก ได้อันได้เท่าไรก็ได้
ข่อยก็ยังปิวบ่ไปเพียง <laughs> บัดบ่มีมาก็ปิวพี่น้องเอ้ยเบิด
ของเจ้าของน้องลุงหมดเลยเนาะ หมดแล้วของน้องลุงกันเนาะของเจ้ากันเนาะ
เบิดได้เพราะว่าเพราะหยังพี่น้อง ยอดทรัพย์เฮามันก็ตกรายได้ฮะ
โต๊ะข่อยแห้งกระเต็กโอ้ย
เฮาได้น้อยลงรายจ่ายเฮาหลายบัดนี้เนาะการใช้จ่ายในเฮือน
เพิ่ม เพิ่มขึ้น
อืมการใช้จ่ายเฮาเพิ่มคือคือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ
ข่อยในผัดอยากขายเครื่องเรื่องของเรื่อง
เฮือนเฮาเจ้าก็เห็นบ่
พอได้เก็บมาก็เก็บเก็บอืม
ครอบครัวใหญ่
เออนั่น จากน้อยก็กลายเป็นใหญ่จ้ะ ผัด
เหลื่อมคือกันได้
โอ้โหแนวมาแล้ว
บัดรายได้เฮาผัด
กับข้าวมีหมูนี่ โลหกสิบเนาะ
อืมแพงอีหลี
หกเจ็ดสิบพันอืม
โลหกสิบหมู
หกครับหมูแพงเรียกบางหน้าสี่สิบปลายแล้ว
แม่นแหละ
ไม่ได้ขึ้นอยู่เช้าพัน ลาไปเด้อลืมหมดลาจะจมพระกันจมขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เขามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
ชมหาใหม่แล้วพี่น้องเนาะเบิดกะบ๊ายบาย
คนในน้องทอง